สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะมามีเองนะคะ
ในวันนี้สกายจะเล่นแบบชื่อว่าออควานะคะก็คือ
Aqua Water Park ค่ะ หรือว่าสวนน้ำนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะมีแบบมีผิวแล้วก็ไม่มีผิวนะคะ
พี่สกายหมายถึงว่าตัวอวตารของพี่สกายนะคะ แบบแรกจะเป็นแบบผมสีแดงนี้แบบมีผิวไหมคะ
แบบไม่มีผิว
ไม่มีสีผิว และเดี๋ยวพี่สกายจะพาไปเล่นแบบที่มีเขาเปลี่ยนสีผิวแล้วแบบเหมือนจริงมากอีกครั้ง
แบบขนาด ไม่ต้องแบบแต่งตัวเองเลยนะ
โอเค
แค่แบบเอาฟรีๆ
โอเค ตอนนี้พี่สกายก็เข้ามาที่สวนน้ำแล้วนะคะ
คือ
ตอนนี้
เดี๋ยว นึงสกายมาดูก่อน
โอเคขอปรับเสียงนิดนึงโอเค
เปิดเสียงหน่อยนิดนึง
ไปค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวสกายมาแล้ว
ว่ามาเลือกชุดกันก่อนเลย
เดี๋ยว เอาชุดนี้ก็แล้วกัน
เอาชุดไหนคะ
นี่ไง เป็นแบบนี้ก็จะประมาณเนี้ย
คุณบ้า เปลี่ยนก็มาแล้วมันไม่ใส่สวมไปกับเสื้อกล้ามสีแดงเลยอ่ะ
ก็มันสกายไม่ได้ใส่ผิว
อ๋อ พี่สกายไม่ได้ใส่ผิวมันก็จะเป็นแบบนี้
ขอไปลบผมก่อนก็แล้วกัน
อ่ะ เปลี่ยนผม
จะเป็นผม
สีอะไรดีคะ
นิ่ง
ก่อนที่เราจะไป เล่นสวนน้ำนะคะ แล้วก็
ลบก่อน นี่หัวล้านแล้ว
คุณพระ เป็นอวตารที่ไร้ผม โอเค
นี่
ได้ผมสีแดงแล้วค่ะ
ถ้าตรงนี้จะเป็นฝั่งผู้ชาย ถ้าฝั่งเมื่อกี้จะเป็นฝั่งผู้หญิง
โอเคค่ะ
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งผู้ชายฝั่งซ้ายอ่ะ
โอเค เราเดินทะลุน้ำพุไปทำไมคะเมื่อกี้นี้
สกายอย่าเกียบ
อ๋ออยากจะเข้าไปอยู่ในน้ำพุ
โอเคเดี๋ยวขอ
ขออะไรคะ
เข้าไปซื้อน้ำก่อน
โอเคค่ะ น้ำอะไรดีคะ
จะซื้อได้ไหม จะ
เลือกใหญ่เลย มีน้ำส้ม มีน้ำสตรอเบอรี่
อ้าวไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าว เพื่อนเขาบอกให้ต่อคิวหรือเปล่า แล้วก็มีบลูเบอรี่ แล้วก็มีคุกกี้
มันจะราคามันจะมีราคาเนี่ย
อ๋อ มันมีคุกกี้ choc chip ด้วย
นี่คือเงินสกายไม่มีเลยเสือเรือฟูเนี่ย
นั้นก็ไปเล่น
เพื่อนแบ่งมามั่งดิ
ก่อน <laughs> ณ ตอนนี้นะคะ เริ่มไปขอคนอื่นแล้วค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร อ่ะ เราก็กาง
เขาไม่ให้
map ก่อน แผนที่นะ ตอนนี้พี่สกายก็ดูว่าเราอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ shop ไว้ขายของนะคะ
มันจะมีแบบ ใช่ค่ะ
แล้วก็กำลังจะเดินไปที่สไลเดอร์ เอา คุณมีปัญหา Oh my god เอากาง
กุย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 
map ใหม่อีกครั้ง <laughs> โอเค อันนะคะ map เราก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห สวนน้ำที่นี่ใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้เลย
สไลเดอร์คือใหญ่มาก
อันนี้คือจุดเริ่มต้นส่วนมิสกายอยู่ตรงนี้
จุดเริ่มต้นโอเคค่ะ อยู่ตรงโซนที่แบบว่าเป็น park ที่มีขายของด้วย อ่ะ ไป
เดี๋ยวสกายจะลงนั้นให้ดู
ไป
แบบเราต้องกดปุ่มใช่ไหมมันแล้วมันก็จะนั่งให้เราแล้วมันก็จะสไลเดอร์ลงตุ้มเลย
ว้าวพี่สกายก็ดูจากมุมที่พี่สกายแบบกำลังเดินอยู่นะคะทุกคนโอ้มันก็จะเป็นแบบนี้
วี
อุ้ยมีเพื่อนไม่มีผิวเหมือนเราเลยอะ
เขาแบ
ไม่มีผิวไม่พอนะไม่มีผมด้วย
บเปลี่ยนหน้าตาด้วย
<laughs> อ่ะเพื่อนไปนู่นแล้วพี่สกายจะไปไหนเอาจะลงบันไดคืน เดี๋ยวก่อนเพื่อนนายวิ่งเร็วมาก เอานี้เหรออันนี้เล่นไงคะ
จะต้องกดปุ่มนี้
ไอ้ ไปยังเนี่ย เอา
เพื่อน
เพื่อนเอ้านายโดนดูดไปแล้ว
เดี๋ยวนะเราขอมั่ง
เอาไปค่ะอุ้ยยังไม่โดนดูดยังไม่โดนดูด
นั่ง
โอ้ยไปแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเอาแล้ว
โอ้ยตีกันมา ว้าปาม
ปุ่ม
จวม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  หายนะหายใจใต้น้ำเก่งจัง โอเคขึ้นมาแล้วนะคะก็ว่ายเข้าฝั่ง
ท่าว่ายน้ำแบบเท่มาก คือแบบว่ายน้ำใกล้ถ่วมเลย
กันเชียงป่ะ โอ้ยว่ายน้ำใกล้ถ่วมเป็นยังไงอะคะภาษา <laughs> ว่ายน้ำจ๋อมแจ๋มหรือเปล่า โอเคตอนนี้นะคะพี่สกายก็
สกาย นิ่งมาก
อ๋อเล่นน้ำเลยนะคะถือโอกาสเล่นน้ำเอาว่ายน้ำโอเคเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปสไลเดอร์ใหม่ใช่ไหมอะ
กระบุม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  คนนั้นเขาก็มี
โอ้ทำไมมันไกลยังเลยทางขึ้นสไลเดอร์เนี่ยโอ้ยใต้น้ำ
ผิวหน่อย มันอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ๋อ
นี่มันมีสะพานที่เราข้ามด้วย
โอเคค่ะ
แต่พี่สกายอยากไม่อยากเข้านะ
พี่สกายจะขึ้นสะพานจากตรงกลางน้ำเลยไม่ได้นะคะมันต้องปีนขึ้นไปที่ฝั่งก่อนหรือเปล่า
ไม่ วี
jumping ในน้ำไปด้วยเป็นไงล่ะ เท่ไปเบอร์นี้
วี ถ้าแบบนี้มันจะไม่มีน้ำเยอะ
อ๋อค่ะแบบนี้ก็คือเป็นแบบแห้งๆเอาใช่แล้วเพื่อนจะขึ้น
ทำไมเพื่อนจะขึ้นบนนั่นเลยเหรอ เพื่อน มันจะไม่ได้ขึ้นไปบนนั้นนะ
อ๋อมันขึ้นทางที่มันสไลด์ลงมาไม่ได้นะมันต้องไปขึ้นทางบันได โอเคพี่สกายก็กำลัง
นี่
มองทะลุผ่านศีรษะตัวเองอยู่นะคะเราทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
น้ำสกาย
<laughs> นี่ไม่เข้าใจ
กายใหญ่ซูมหน้า
โอเค
อ่ะเอาออกแล้ว
อ่ะเราจะนอนไหมหรือไม่นอนอ๋ออุ้ยนอนตากแดด
อ้าวทำไมขาไม่ยืดน่ะ
อยาก อ๋อนั่นนี่ระหว่างที่เรานอนตากแดดนะคะเราก็จะดูแมปไปด้วยพี่เดี๋ยว
อ้าวทำไมไม่ถือ กระบุ๋ม
อ้าว
ลงน้ำเหมือนเดิม
อ๋อลงน้ำไปอีกรอบนึงเพราะว่าเรามาผิดทางเหรอคะ
เดี๋ยวสกายจะไปทางนั้นดีกว่า
อ๋อไปสไลเดอร์ที่มีน้ำเหรอคะ
ขึ้นยังไงดี โอ้ ลืมกระโดด ตรงนั้นมีเหรียญด้วย
วิ่งขึ้นมา ไหนอะไปเก็บ
อ้าวเพื่อนเก็บแล้ว
คุณพระเพื่อนไม่ทิ้งจะไม่คิดจะทิ้งให้เราสักเหรียญเลยเหรอ
เพื่อนเขาอยากมีตังค์เยอะเกิน
อุ้ยตรงนี้ก็จะมองเห็นเป็นเสาเลยนะทุกคนดูดิแล้วยังไงอะพี่สกายจะขึ้นยังไงอะ
เราต้องไต่
อ๋อเราต้องไปตรง
เชือกตำอ่ะ
เราต้องมาตรงพื้นสีม่วงๆนี้นะคะแล้วก็ปีน
ไม่ใช่
ไป
ไม่ได้
เงี้ยว
เราต้องไปเปลี่ยนเชือก
อุ้ยมุมสูงมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เราต้องปีนเชือก
ไหนเชือกอยู่ไหนอะคะอ๋อตรงนี้ก็เป็นเชือกอยู่นะคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เราห้ามปีน
อ๋อ
มันปีนไม่ได้
อ๋อต้องไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหม
ไกลนี่มาก
โอเค
นี่มาก
อ่ะ
น่าแล้ว
หาเอานี่ไงนี่ไงจำขึ้นกระดานนี้ก็ได้อะไปว้าตกน้ำอีกแล้วโอ้
ไปแล้ว ตุ้ม
my god ต้องเริ่มใหม่
ช่วยด้วยฉันช่วยด้วย
เหรียญก็หายากหาเย็นเหลือเกินนะคะแบบเนี้ย
กระบุงกระบุงเอาใหม่เลย
ก็ถือว่าเป็นการพามาเล่นสวนน้ำแบบชิลๆเลยกันนะคะ
เกิด เอามาใหม่เลย
อ่ะไปใหม่ ยังไงต่ออะคะคราวเนี้ยสุดแล้วมาค่ะอุ้ยเหรียญอยู่ตรงนั้นนะพี่สกายต้องไปเล่นสไลเดอร์ ถึงจะเจอเหรียญนี่ไงเหรียญอยู่ตรงกลางเลย
โอเคขึ้นไปก่อน
โอ้ปีนขึ้นตรงนั้นเลยอ้าว
อ้าว
ชิงกับเพื่อนและเราก็แพ้เพื่อนกันทุกคน
เพื่อน เพื่อนอย่าแย่งเราสิ
โอเคไม่เป็นไรโอเค ว้า โอ้ my god เป็นการเล่นสไลเดอร์ที่น่ากลัวจริงๆอุ้ยมันเหรียญมาอีกแล้วพี่สกายไปเร็ว เพื่อนไปเอาไปอีกแล้วเพื่อนเอาไม่ได้แล้วเพราะเพื่อนเก็บไปแล้วไงพี่สกายขึ้นไปเก็บแล้ว ขึ้นได้ไหม
เอาเก็บอีกแล้ว
โอ้ย
เสียใจนะเพื่อนฉันอยากเอาเงินน่ะ
ไม่ทัน อ๋อ
นายไม่แบ่งให้ฉันเลย
โอ้ยเสียใจ
หนีไปแล้วนะ
ไปแล้วเพื่อนเก็บเหรียญเสร็จก็ไปแล้ว และส่วนพี่สกายก็โดนนอนลอยคอ ปล่อยไว้ในกลางนะอุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ตุยไปเรียบร้อย
<coughs> หน้าทิ่มเลยอ่ะ
เราอยู่ในน้ำเราก็โอเคแล้วนะคะ
หน้าทิ่มเลย
อ่ะไปนี้นี่
นี่ก่อนอ๋อมันตามมามันตาม
มาแล้วมาแล้วเอาอุ่นเรียบร้อย
<coughs> คืนวันละทันเนี่ย
อ่ะ
มันมีบันได
ไปค่ะสไลด์ไปนะ
ไม่มันมีสไลด์ให้สกาย
ถ้าเราจะเก็บเหรียญเราต้องมองมุมสูงนะเราถึงจะรู้ว่ามีเหรียญอยู่ตรงไหนนั่นน่ะ
นี่ เอ้ย
ไปอีกรอบ
หล่น เดี๋ยวผมจะพยายามไง
อาจจะพยายามไป
ไป
ก่อน
เราต้องปีนบันไดไปนะ
จะปิ้งอุ๊บ ปีนขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอคะอุ้ยนี่ไม่ตายแล้วอู้มีเชือกมีเชือก
ไกล
โอ้เท่ เรียบร้อย
ตรงนั้น
มันมีฝันบาง
อ้าว
เราทำทุกวิถีทาง เป็นการเล่นสวนสนุกสวนน้ำที่มีความสุขมากเลยค่ะเรียกว่าได้เล่นทุกกิจกรรมโอ้ปีนเสาก็มาอ่ะไป อย่าตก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 
ปีนเชือกเลย อันนั้นคืออะไรน่ะ
อันไหนคะ
อันนั้นน่ะ
ก็เป็นท่อให้ปีนเหมือนกันเนี่ยค่ะ
นี่คืออะไร ตอนนั้นโอ้โห
อันนั้นโอ้โหเพื่อนแบบว่าโอ้โหฝ่าฟันมากเลยล่ะดูดิ
เพื่อนกระโดดไม่ได้เลย
มองมุมนี้สูงมากเลยนะคะอู้มีเรือไวกิ้ง โอ้มีเรืออะไรไวกิ้ง
กายจะวิ่งเหรอ วิ่งเลย
ไป
มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นแบบว่าไต่ราวอุ้ยแต่พี่สกายไปไอ้กลมๆไม่ได้นะมันหมุนเป็นไขลานเลยอะ
ตุ่ม
ตกไปเรียบร้อย จ๋วม
แต่คือ
ขึ้นไม่ได้มันเป็นเสา
ตายแล้ว
ตอหม้อ
เดี๋ยวขอจะมี
อยู่ไหนเนี่ยพี่สกายจมน้ำหายไปแล้ว ขึ้นมาหายใจหน่อย โอเค จริงๆพี่สกายต้องไปเก็บเหรียญก่อนนะออกจากมุมนี้ก่อนไหมคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนอย่าแย่งเราดิ
ขึ้นมาสักทีเถอะแล้วก็เก็บเหรียญเถอะ
อ้าวเพื่อนนิ่งมาเลย
โอเค
อ้าวเพื่อน
ไป คนนี้มาอีกแล้วนั่นไงลงน้ำไปแล้วเอาแล้วพี่สกายวิ่ง
ไอ้
เร็ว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 
โอ๊ย
ลื่นลื่นลื่นต้องกระโดดจำไปจำไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงใกล้ถึงใกล้ถึงเย้ อ้าว
เออ
อ้าวไงต่ออ้าว
ยังไงอะ
อ่ะยังไงอ่ะยังไม่ถึงอ่ะ
ยังไง
เอ้
ตุ่ม
ย ขึ้นมาแล้วก็โอ้โห
ต้องเริ่มใหม่เลยอะ
jumping ทีกระโดดลงมาที่ดินเลย ต้องไปขึ้นตรงแถบฟ้าเมื่อกี้นี้แหละถูกแล้วเอาพี่สกายมาที่เรือไวกิ้งแล้ว
คือ เนี่ย สกายขอไปนั่งเรือ
อุ้ยได้ขึ้นเรือไวกิ้งด้วยหมอ
จะขึ้นยังไงอะ
นั่นจีกระโดดขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ เอ้ยเอ้ย
พี่สกายอยู่ในเรือไวกิ้ง
เอ้ยเอ้ยจะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ยังเท่ อ่ะเพื่อนขึ้นมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้โหเพื่อนเตะมาเลยทีเดียว
เพื่อนคือแบบไฟเว่นมันเชียว
เออเท่เวลา
ด้วย
อ่ะไปกัน one two go
Two, three, go! Oh my god!
โอ้ยในเรือมีสองคนนะดูดิคนนั้นว่ายน้ำอยู่โอ้พี่สกายอย่างเท่ขึ้นเรือไวกิ้ง
วี เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ตอบเราเลย
<laughs> โอ้มีความสุขนะคะเพื่อนแบบว่า
เพื่อนเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
ใส่แว่นตากอากาศ มามีไม่เห็นโอ้โหมามีอ่านไม่ได้เลยอ่ะ X H S G อะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาขึ้นมาอีกคนนึงแล้ว อ่ะขึ้นมาขึ้นมา โอเคมาละมาเลย
ฉันนั่งก่อน อ้าวทำไมค้างอ่ะ
ยินดีต้อนรับนะ welcome welcome
เมื่อกี้เขาค้าง
อ๋อเหรอ โอเคมาไปเลย
What is
let's go
โอ้ตกน้ำไปแล้ว
อ้าว ตุยไปเรียบร้อยแล้ว
ตกน้ำไปแล้ว
เธอต้องนั่งให้เรียบร้อยก่อนเรือจะออกอ้าว สละเรือกันไปหมดเลยค่ะทุกคน
สองคนนั้นเขากระโดดลงไปเลย
เอาเขาสละเรือหนีอันดาไปเลยอะค่ะซึ่งเอาไปต่อ
สรุปไม่มีใครนั่งกับ
พี่
อ้าว
สกายก็สละเรือไปเรียบร้อยเอาไปค่ะ
ใครตกเองเฉย
มันสั่งงั้นน่ะ ปิ้วปิ้ว ยังไงอะ เกมนี้ก็คือตั้งแต่เล่นมาคือเป้าหมายจะได้สักเหรียญไหมเนี่ย
ที่ได้สองอันหรือเปล่าเนี่ย
มันจะได้สักอันไหมคะ โอ้ยมันจะจุยมามีว่าโอ้ยขึ้นมาตรงที่มันเป็นแบบ เทอร์นาดอแบบว่า ปล่อยน้ำใส่สู่ เอาไปไปเอาเดินวนวนวนทำไมก่อน
Save ไปก่อน
อ๋อ save ไว้ก่อน
save จุด save
อ่ะน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบเฉียดน้ำมันยังไม่เต็มไงไม่งั้นโดนสาดน้ำใส่แล้วเนี่ย
ตรงนี้ต้องว่ายน้ำนะ
อ่ะต้องว่ายสิคะเหรียญอยู่ข้างบนก็ไม่ขึ้นไปเอาสักทีค่ะมัมมี่ก็งงเหมือนกัน
ใช่ อ้าวเพื่อนนิ่งจุง
โอ้มาตรงห่วงใหญ่แล้วอ่ะ
เราต้องกระโดดมัน แล้วเราก็ว่ายน้ำอีกเสร็จ แล้วก็จะคือซูมหน้าเขาบอกให้ซูมหน้าแล้วก็เปิด
อันนี้เนี่ยขึ้นตรงสีน้ำเงินเนี่ย
ซูม แล้วเราก็ว่ายน้ำไป แล้วก็มากระโดดซูมโชว์ ม่วง
กระโดดชุมโชว์เหรอคะ
สีขอบม่วง แล้วก็มาที่ตรงนี้โอ้ตรงนี้มันคือยากมากสุด
ล่วงไปเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหโดนฟาดหัวด้วย ไม่ไหวนะคะพี่สกาย
มันยากเกิน ทำไมตรงนี้มันยากเกินไหมเนี่ย
เรียบร้อย อ่ะ
แค่ตรงนี้ตรงว่ายน้ำ จะขึ้นยังไงเนี่ย
ปีนขึ้นไป
ขอ
โอ้เพื่อนคนนี้ผิวขาวจั๊ว
เล่นตรงนี้หน่อย
มีตรงไหนอีกนะ
เอ้ย
อันนี้มันไว้ทำอะไรอ่ะ
พุ่ง พุ่งเอ้ย
โอ้ มันดีดเรา มันเป็นกำแพงดันค่ะถ้าหากว่าเนี่ยเห็นไหมมันสลับกันขึ้นสลับกันลง ถ้าเราแบบเดินไม่เป็นเราก็จะหล่น
สกายพุ่งเลย
พุ่งไปเลยปีนขึ้นไปอีกแล้วแล้วก็ เป็นลิงไต่ราวอีกแล้วแล้วก็ต่วมลงไปอีกแล้ว
คือแบบ อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยมันมีก็ว่างั้นนะคะ
คือสกายขอเปลี่ยนอวตารเป็นสีผิวก่อนนะคะ
โอเคค่ะมา
ก็ใส่ผิวมาแล้ว
aqua water park อีก
นี่ไงใส่ผิวมาแล้
ว้าวพี่สกายสีเสื้อสีอะไรคะ
ว สีชมพูแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นด้วย
แล้วก็ใส่มัดผมแล้วก็มัดผมมาอย่างสวยงาม
นี่หน้าตาสกายขยับได้ด้วย คราวเนี้ย ไม่เห็นอะไรเลยอ้าวทำไมคนนั้น เอ๊ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
ชุดไหนดีคะ
จะเลือกอะไรดีเนี่ยฉันเลือกไม่ออกเลยเอาตัวนี้ก็แล้วกัน
อู้ สีเหลือง
นี่เห็นไหมพอใส่ชุดว่ายน้ำไม่เห็นเราเลย
โอ้ยใส่ชุดว่ายน้ำปั๊บก็สวยเลยนะมีสีผิวแล้วว่า
สวย
สวยมากค่ะอ้าวไป let's go เราก็จะกลับมา
ทะลุได้ด้วย
แบบนี้นะคะก็ยัง
เมื่อกี้สกายปีนเสา
โอ้โห ปีนเสาทำไมก่อนคะโอ้ย
โอ้ my god ทะลุได้ด้วย
ทะลุรั้วไปทำไม
ตรงนี้มันทะลุ
เราจะทะลุรั้วไปทำไมก่อน
มันทะลุได้ค่ะ
โอเคอ่ะปีนบันไดขึ้น
คือตอนนี้เดี๋ยวสกายจะปีนเลย
โอ้โหกระโดดข้ามเพื่อนไปเลยนะคะเพื่อนกำลังดูแผนที่อยู่
นี่
โอ้โหรวดเร็วมากว่องไว ไปค่ะสไลเดอร์อันแรกของพี่สกายอันไหนดี
เอ๊ะ เอาไหนดีคิดไม่ออกเลย
นั่นจีอันไหนไหนไหน
คิดไม่ออกเลยเนี่ย
นู่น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 อันไหนว้าวมุมสวยเท่ ไปค่ะ
เดี๋ยวขอจะเอาอันเดิมไปก่อนแล้วกัน
โอเคไปกับโอ้กดแล้วนะคะ
ไอ้ นั่งไงถัง
ไปดูซิในท่อเป็นไงโอ้โห
ตุ้งตุ้งตู้
คุณพระตีลังกาโอ้โหลงไปใต้บ่อเลย
ตุ้ม ตุ้ม
เราต้องดีดตัวขึ้นมานะคะทุกคน
คือ
เอาไว้น้ำ
กระบุ้ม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 
ตั้งแต่มีสีผมสีผิวนี่ก็คือเท่มากเลยนะคะเนี่ย
สกายใส่ผิวมา
ไปค่ะ ขึ้นต่อ
คือแบบหุ่นนี่คือแบบเข้าแบบนี้มันหุ่นดีมาก
อ๋อ ไหนจะไปเล่นอันไหนคะรอบนี้
จ้ะ
คิดกันคิดกัน
นิ่งเชียวเลย
โอเค อ่ะ ขอไปอันเดิมอีกรอบนึงเมื่อกี้นี่ติดใจ one two go
ตูม
บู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 ตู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 
ตุย
ตู
กระบุ้มกระบุ้ม
โอเค อ่ะ ขึ้นมาอีกรอบ
คือแบบสีผิวแบบคือแบบหุ่นดีมาก หุ่นดีปี๊ดเลย
หุ่นดีเปรียบเป็นยังไงเนาะหุ่นดีเปรียบเนี่ย โอเคค่ะ
นี่สกายครั้งนี้สกายจะเดินวันนี้เลย
มา โอเค โอ้โห โชว์
อย่างเท่
อย่างเท่ปีนขึ้นราวบันได ในชีวิตจริงเดินขึ้นตรงบันไดนะคะ ราวบันไดมีไว้สำหรับจับนะคะทุกคน เอาไปค่ะ
ถ้าเราบอกกล้ากระโดดได้นะ
โอเค เอาไหนคะเนี่ย
ถ้าเราบอกกล้าเดิน บนราวได้อ่ะ
อุ้ยพี่สกายจะเล่นแบบมีห่วงค่ะทุกคน
เอา
อุ้ยตื่นเต้น ไปแล้วไปแล้วถอยหลังเลยเหรออุ้ย
เร็ว คือแบบมีคนเดียว
โอ้โห คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะอู้หูโอ้โหโอ้โห
คือแบบ โอ้ โอ้โห
โอ้โหว้ายเกือบหลุด เอ้าเหรียญไม่ได้ พี่สกายเกือบได้เหรียญ
โอ้โอ้ my god
โอ้ ยเสียดายเหรียญแบบนี้คือเล่นมาไม่ต้องถามหาเหรียญนะคะทุกคนโอ้โห
โอ้ โอ้ my god นั่งแบบหงายหลังเลยโอ้ my god
ห่วงคว่ำมาเลยอ่ะ โอ้น่าสงสาร อ๋อมีเพิ่งเห็นชุดชัดๆ เป็นชุดเลมอนเองนะคะ
เออ
ไม่กอดพี่สกายคะเราจะมานั่งดูแมปโดยการตีลังกาในน้ำไม่ได้นะคะ
นี่มันคืออะไรเนี่ย คือดูไปแผนที่ก่อนนะ
ดูแมปแบบว่าอยู่ในน้ำอะค่ะทุกคน โอ้โห
คือแบบไม่เห็นตัวอะไรเลยอะ
เราจะเทพเกินไปแล้วนะคะทุกคน อ้าว เหลือแต่ขา เห็นไหมคะ ลอยขึ้นมาตุ้มหมิ่ง ตุ้มหมิ่ง ตุ้มหมิ่งเนี่ย
คือตอนนี้
เดี๋ยวเราก็จะจบแมปนี้กันแล้วนะคะทุกคน ไว้
คือพี่สกายนั่งเองขนาดนี้เลยเหรอ มีสิว
พี่สกายก็ขอช่วยให้ทุกคนช่วยอะไรคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กายด้วยเนาะและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่สกายสำหรับท่านไหนที่ชอบเราก็อย่าลืมกดติดตามกันเราเยอะติดตามเราเยอะๆด้วยนะตอนนี้พี่สกายก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คอมเมนต์ด้วย
มีสีผิวแล้วก็มีตากระพริบแล้ว เดี๋ยวอาจจะซื้อ action อีกทีนึงนะ
เดี๋ยวก็จะซื้อท่าเดินแล้วก็ ซื้อท่า action
ถ้า action ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่สกายส่งจุ๊บหน่อย
บ๊ายบาย
อ้อ <laughs>